L ซ้าย L ซ้ายนะ
ออมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมถ่าย
พร้อมเปิดไฟแล้ว
ไม่ใช่
เอาอินไปหน่อยนะคะ จากใจคนเล่น ROV เนี่ยออมบอกเลยว่า Infinix Note 10 Pro นะคะ เล่น ROV ได้ลื่นมาก ๆ เลย frame rate เนี่ยอยู่ที่ 60 เฟรมแบบว่าไม่มีตกด้วยนะคะ เวลาที่ออมเข้า team fight หรือไปช่วยเพื่อนเนี่ย ก็ไม่มีสะดุดเลย เวลา touch skill เนี่ยก็ออกเร็วมาก ๆ ด้วยนะคะเอ๊ะเดี๋ยวออมขอออกเกมแป๊บหนึ่งนี่ออมจะเปิดให้ดูนะคะว่าเวลาที่ออมเล่นเกมเนี่ยอ่ะออมอาจจะตั้งค่าทุกอย่างอยู่ที่ระดับสูงสุดเลย แต่เวลาที่ออมเล่นนะคะ ออมก็เห็นว่าไม่มีอาการกระตุก อาการหนืด lag หรือว่าแบบเครื่องร้อนอะไรใด ๆ เลยค่ะ ด้วยความสามารถขนาดนี้นะคะ ไม่แปลกใจเลยที่ Infinix Note 10 Pro เนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนให้กับการแข่งขัน ROV Pro League และกิจกรรม ROV Show Match Event ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แต่เครื่องนี้จะมีความสามารถอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวออมจะมาแบไต๋ให้ดูกันกับ Infinix Note 10 Pro Game Changer เปลี่ยนทุกกฎที่เคยมี จุดเด่นของ Infinix Note 10 Pro รุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ราคาที่คุ้มค่าอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวออกมาเปิดให้ดูค่ะ ราคา Infinix Note 10 Pro รุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ 5,999 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 5,999 บาทเท่านั้น แต่ว่ารุ่นนี้นะคะจะเป็น Exclusive Sale ที่มีขายเฉพาะใน Shopee เท่านั้น จะไม่มีวางขายหน้าร้านนะคะ และจะถูกยิ่งกว่านี้นะคะ ถ้าเราซื้อในช่วงเทศกาล Double Date 8 เดือน 8 นะคะ ที่จะมีขึ้นในวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 สิงหาคมนี้ โดยราคาเนี่ยจะลดลงเหลืออยู่ที่ 5,599 บาท นอกจากนั้นนะคะในวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 สิงหาคม ก็จะมีคูปองส่วนลดให้เก็บเพิ่มด้วย เพื่อใช้ลดราคาในวันแรกที่เปิดขายก็คือวันที่ 5 สิงหาคมนั่นเอง โดยราคาที่คุ้มที่สุดที่ทุกคนจะสามารถซื้อได้นะคะ ก็คือ 5,499 บาทเท่านั้นค่ะ เห็นราคา Infinix Note 10 Pro ดีแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้ออกแบบมาให้เล่นได้เฉพาะ ROV เท่านั้น แต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองเล่นเกมหนึ่งที่เขาบอกว่ากินสเปคมากที่สุดเกมหนึ่งบนสมาร์ทโฟนกัน นั่นก็คือ Genshin Impact Arena เมืองทอง ฉันนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวออมลองตั้งค่าเกมให้มีระดับสูงสุดทุกอย่างเลย แล้วก็ลองปรับ frame rate ให้อยู่ที่ 60 เฟรมดูกัน ว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ เข้าไปที่ Setting แล้วก็กดที่กราฟิกนะคะ อ่ะ นี่เดี๋ยวออมปรับ FPS ให้เป็น 60 เฟรม เห็นไหมคะ มันจะขึ้นเป็น overclock ก็คือมันเป็นการที่เราเนี่ยดึงศักยภาพของ CPU ให้ทำงานสูงกว่าปกตินั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่า นี่นะคะ ภาพที่ได้ก็คือละเอียดมาก เห็นใบไม้เป็นแบบเส้นๆ แล้วก็นี่อ่ะซูมเข้ามาที่ตัวละครนะคะ เสื้อผ้าเนี่ยคือเห็นรายละเอียด detail ดีเลย ไม่เป็นวุ้นนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเวลาเดินก็ปกติดี แต่ว่าเนี่ยเวลาที่แบบใช้ skill กด skill ก็คือจะมีกระตุกหรือว่าแบบหน่วงเล็กน้อยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราปัดหน้าจอไปมาเร็วๆเนี่ยมันก็จะมีอาการหน่วงเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าถามถึงภาพรวมเนี่ยออมถือว่าเล่นได้เลยนะคะ แต่ความร้อนของตัวเครื่องนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีพอสมควรค่ะเดี๋ยวต่อมาเรามาลองตั้งค่าเป็นแบบระดับกลางกันดูนะคะ เหมือนเดิมเลยเข้าไปที่ setting ค่ะ แล้วก็ไปที่กราฟิก นี่ตอนนี้เป็น 60 เฟรม ก็ปรับกลับมาเป็น 30 เฟรมนี่ ก็คือเป็นระดับ medium เห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นว่า เอ้ย เป็น smooth นะ ก็คือมันจะเล่นได้ลื่นขึ้น สิ่งที่สังเกตได้นะคะก็คือความละเอียดเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากการตั้งค่าระดับสูงเมื่อกี้เลย ก็คือแบบพวกเสื้อผ้าตัวละครเนี่ยก็ยังชัดเจนรายละเอียด detail ยังมี ต้นหญ้าก็ยังขึ้นเป็นเส้นๆให้เราเห็นอยู่นะคะ สิ่งที่เราสังเกตได้มากกว่านั้นก็คือเกมมันลื่นขึ้น ลื่นเลยอันเนี้ยแล้วเวลาแบบกด skill ต่างๆ มันติดมือนะคะ แล้วก็มันเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยอ่ะเดี๋ยวออมลองปัดหน้าจอไปมา นี่ก็คือมันไม่มีกระตุกแบบเหมือนที่ตั้งค่าระดับสูงสุดเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความร้อนตัวเครื่องนะคะ บอกเลยรอบนี้สบายสบายก็คือมีอุ่นๆบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ CPU ของเครื่องนี้ดีกว่า รุ่นนี้นะคะจะใช้เป็น MediaTek Helio G90T นะคะ ที่ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลย จุดเด่นก็คือมี 8 core นะคะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.05 กิกะเฮิรตซ์ค่ะ ที่มาพร้อมกับ Hyper Engine Gaming Technology ที่จะทำให้การตอบสนองต่างๆ ภายในเครื่องเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แบบกดปุ๊บ ติดปั๊บ
กดปั๊บ
ติดปุ๊บ
กดปุ๊บปุ๊บ
ติดปั๊บปั๊บ
กดปั๊บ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 
ติดปุ๊บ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  ซึ่ง CPU นะคะก็จะทำงานควบคู่ไปกับ Xilinx Ultimate AI Game Booster ที่เขาจะประเมินภาพกราฟิกล่วงหน้านะคะ เพื่อลดอาการ lag พูดง่ายๆ ก็คือเวลาที่เราเล่นเกมอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีการ lag หรือ lag น้อยลงนั่นเอง อย่างที่ออมนะคะ ได้ลองเล่นเกม ROV แล้วก็ Genshin Impact เมื่อต้นคลิป ก็บอกได้เลยว่าระบบนี้ถือว่าทำงานได้ดีทีเดียวค่ะ และนี่นะคะก็คือการทดสอบกับโปรแกรม 3D Mark ในโหมด Wildlife Stress Test ได้คะแนนเสถียรอยู่ที่ราวๆ 1,360 คะแนน ส่วนการทดสอบกับโปรแกรม Geekbench 5 แบบ Single Core อยู่ที่ 511 คะแนน ส่วน Multi Core นะคะอยู่ที่ 1,683 คะแนน มาดูที่กล่องกันบ้างนะคะ อย่างที่ออมบอกไปว่า Infinix Note 10 Pro เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนให้กับการแข่งขัน ROV Pro League เขาก็เลยมีแพ็กเกจพิเศษออกมาด้วย นี่นะคะ ด้านนอกกล่องเนี่ยจะเป็นกระดาษเงา พร้อมกับมีการพิมพ์ลายตัวละครใน ROV มาด้วย ก็คือ Butterfly พร้อมกับ Skin Evo นั่นเอง บอกเลยนะคะว่า Butterfly เนี่ย ถ้าเจอในเกมอยู่ในทีมเดียวกันออมชอบมาก แต่ถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน เดี๋ยวรู้เรื่อง นอกจากนั้นนะคะเขามีการพิมพ์สโลแกนของรุ่นนี้มาด้วยนะคะ ก็คือ Game Changer เปลี่ยนทุกกฎที่เคยมีนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในกล่องนะคะเขาก็จะประกอบไปด้วยนี่เลย หูฟัง Bluetooth Infinix 002 นะคะ สวยมากดูสิทุกคน แต่ยังไม่หมดนะคะ นี่ยังมีเสื้อ eSport Infinix Note 10 Pro X ROV ด้วยเนี่ยสวยมาก ๆ เลย แต่น่าเสียดายนะคะที่แพ็กเกจนี้เนี่ยไม่ได้มีวางขายนะคะ เป็นเพียง Exclusive Box ที่ส่งมาให้รีวิวเท่านั้น ถ้าใครนะคะที่ซื้อเครื่องนี้ไปเนี่ย ก็จะได้เพียงกล่องนี้เท่านั้นนะคะเสียดายเนอะแบบมันสวยมาก ๆ เลย ออมยังอยากได้เองเลยนะคะ ขอได้ไหม ขอได้ไหม อยากได้ เรามาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ก็คือ 95 Degree Black Nordic Secret แล้วก็ 7 Degree Purple อย่างตัวนี้นะคะที่ออมเอามารีวิวเนี่ย จะเป็นสี 7 Degree Purple ก็จะมีความแบบม่วงอ่อนๆเรื่อยๆอย่างนี้ อย่างฝาหลังนะคะ เขาก็จะมีการออกแบบให้ครึ่งล่างเนี่ย มีลายเส้นตรงลงมา พร้อมกับมีคำว่า Infinix เพื่อให้มีมิติแล้วก็ดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นค่ะ นี่ในส่วนของวัสดุจะเป็นพลาสติกนะคะ แต่การประกอบเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้แข็งแรงแล้วก็ดีมากๆ นี่ แน่นอนนะคะว่าพอเป็นสมาร์ทโฟนสำหรับการเล่นเกม ขนาดหน้าจอก็จะต้องใหญ่ ตัวเครื่องก็เลยใหญ่ตาม แต่จะหนักไหม เดี๋ยวออมชั่งให้ดูค่ะ นี่ น้ำหนักนะคะอยู่ที่ 209 กรัม ออมถือว่าเป็นน้ำหนักที่กำลังพอดีกับขนาดตัวเครื่องเลยนะคะ สำหรับตัวหน้าจอนะคะ แน่นอนพอเป็นสมาร์ทโฟนสำหรับเล่นเกมเนี่ย เราก็ต้องการหน้าจอที่มันใหญ่ๆ Infinix Note 10 Pro ก็เลยจัดมาให้ถึง 6.95 นิ้วนะคะ พร้อมกับความละเอียดแบบ Full HD Plus 1080 x 2460 ค่ะ ก็คือเห็นกันแบบเต็มตาไปเลย นี่แน่น ๆ นะคะ นอกจากนั้นยังใส่ refresh rate มาให้เราถึง 90 Hz ด้วย จากการที่ออมเนี่ยใช้งานจริงนะคะ ก็บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือใช้งานทั่วไป ก็คือทำได้ลื่นไหลมาก ๆ เลยค่ะ เรามาดูเรื่องกล้องกันบ้างนะคะ Infinix Note 10 Pro เนี่ยให้เรามาทั้งหมด 5 เลนส์ด้วยกัน แบ่งเป็นกล้องหลัก 64 ล้านพิกเซล AI Cam เลนส์ Ultra Wide เลนส์ Super Macro และกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลค่ะ ในการถ่ายภาพทั่วไปนะคะ เราสามารถเปิดโหมดให้ถ่ายภาพเต็มความละเอียด 64 ล้านพิกเซลได้ แต่ถ้าถ่ายทั่วไปไม่ได้เอาไปซูมนะคะ ก็ใช้โหมดปกติ 16 ล้านพิกเซลก็พอ เพราะว่าคุณภาพโดยรวมเนี่ยจะดีกว่าค่ะ ส่วนกล้องหน้านะคะจะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ซึ่งภาพที่ได้เนี่ยก็ถือว่าน่าพอใจมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะกล้องหน้าเนี่ยคมชัดจริงๆค่ะ ในส่วนของ Ultra Wide นะคะสำหรับถ่ายภาพมุมกว้าง และ Super Macro สำหรับการถ่ายภาพในระยะใกล้ๆ จะถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล เพียงแต่ว่า Ultra Wide เนี่ยต้องไปถ่ายที่แสงเยอะหน่อย เพื่อให้ภาพเนี่ยเก็บรายละเอียดได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของ AI Cam นะคะของ Infinix Note 10 Pro เนี่ยไม่ได้ย่อมาจาก Artificial Intelligence นะคะ แต่ว่าย่อมาจาก Auto Identify ซึ่งจะช่วยระบุว่าภาพที่เราถ่ายเนี่ยเป็นภาพประเภทไหน เช่นเป็นภาพ Portrait เป็นภาพ Food หรือว่าเป็นภาพ Text นะคะ จากนั้นกล้องเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าการถ่ายให้ออกมาเหมาะสมกับภาพนั้น ซึ่งเราก็สามารถถ่ายได้ถึง 64 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของโหมดอื่นๆที่น่าสนใจก็ยังมีอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Beauty AR Shot Slow Motion Panorama Time Lapse แล้วก็ Document ค่ะ รวมไปถึงการถ่าย Super Night สำหรับการถ่ายภาพกลางคืน ซึ่งการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ยังสามารถเก็บรายละเอียดได้แม้ในที่แสงน้อย โดยจะถ่ายได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลค่ะ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอ Infinix Note 10 Pro จะถ่ายสูงสุดได้ที่ 4K 30 เฟรมนะคะ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย แถมยังมีระบบกันสั่น Vidance Video Stabilization มาให้ ที่สามารถกันสั่นได้พอสมควรเลย เพียงแต่จะถ่ายสูงสุดได้แค่ 1080p 30 เฟรมเท่านั้น ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังค่ะ ที่น่าสนใจนะคะคือในส่วนของฟังก์ชัน Creative Short Video ที่ให้เราสามารถเลือกถ่ายวิดีโอเจ๋งๆ cool ๆได้ ผ่านเทมเพลตหรือว่าฟิลเตอร์ที่ให้มาในเครื่อง โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันมาเพิ่ม ซึ่งเราจะถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ HD หรือว่า 1280 x 720 เท่านั้นค่ะ มาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้จะให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับระบบ Fast Charge 33 วัตต์นะคะ จากการทดสอบของกองบรรณาธิการแบไต๋ ได้ลองชาร์จจาก 0% ไป 100% ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 90 นาทีถือว่าทำเวลาได้ดีนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ได้ลองเล่นเกม ROV ไป 1 แมตช์ก็เวลาประมาณ 14 นาที แบตเตอรี่เนี่ยลดจาก 61% เหลือ 57% เท่านั้นเอง แบตอึดใช้ได้เลยนะคะเนี่ย มาดูที่สเปคแล้วก็รอบตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ระบบปฏิบัติการจะเป็นระบบ XOS based on Android 11 ในส่วนของ RAM นะคะจะเป็น RAM 8 GB แล้วก็ ROM 128 GB มีการรองรับการสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนนิ้วมือทางด้านข้าง ส่วนลำโพงนะคะจะมี 2 ตัวอยู่ที่ด้านล่าง 1 ตัว และบริเวณกล้องด้านหน้าอีก 1 ตัว ช่องใส่หูฟังนะคะจะมีขนาด 3.5 ช่องชาร์จเนี่ยจะเป็น USB Type C นอกจากนั้นแล้วยังรองรับ 2 ซิม แล้วก็ 1 micro SD card ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้ผลิตเขาเคลมมานะคะว่าสามารถใส่ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์เลยค่ะ มาดูในเรื่องของข้อสังเกตกันบ้างดีกว่านะคะ สิ่งเดียวที่ออมคิดว่าสามารถพัฒนาไปได้อีกก็คือในเรื่องของ 5G ค่ะ เพราะว่าถ้าเราดูจากศักยภาพนะคะของ Infinix Note 10 Pro ที่ค่อนข้างคุ้มค่า ออมอะคิดว่าในอนาคตถ้าสามารถพัฒนาให้มี 5G เข้ามาอยู่ใน range ราคานี้ได้ จะยิ่งเจ๋งเข้าไปอีกค่ะ และสุดท้ายนะคะ ออมมีกิจกรรมมาให้ทุกคนร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับ skin สวยๆ จาก ROV มาฝากกันด้วยนะคะ อันดับแรกเพียงแค่เข้าไปกดไลค์ Facebook Page Infinix Mobile Thailand นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้แชร์คลิปนี้บนโลกโซเชียลของคุณ พร้อมกับติด Hashtag Infinix Game Changer แล้วก็ Hashtag Infinix ROV Note 10 Series ค่ะ แค่นี้นะคะทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ item code จาก ROV เพื่อนำไปสุ่มรับ skin สวยๆ ในเกมได้แล้วล่ะค่ะ ใครแชร์ก่อน ส่งก่อนมีสิทธิ์ก่อน เพราะว่าของรางวัลมีจำนวนจำกัดนะคะ แวะมาย้ำราคากันอีกรอบนะคะ Infinix Note 10 Pro ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 5,999 บาทเท่านั้น Infinix Note 10 Pro Game Changer เปลี่ยนทุกกฎที่เคยมี